สวัสดีครับพี่น้องครับพามาชมเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญหล่อโบราณนั้นจะต้องมีธรรมชาติของการหล่อโบราณนะพี่น้องที่รักครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือธรรมชาตินะครับของพื้นผิวนะของการหล่อ หรือแม้แต่การแต่งตะไบหลังจากหล่อเสร็จแล้วเห็นไหมครับองค์นี้จะมีการแต่งตะไบ นี่ครับการแต่งตะไบ การหล่อนั้น สำหรับหลวงปู่บุญช่อท่านจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นการตัดช่อนะครับรอยตะไบของการตัดช่อนี้จึงสำคัญมาก เห็นไหมครับรอยตะไบของการตัดช่อ นะครับต้องเป็นรอยตะไบโบราณเห็นไหมครับเนี่ยต้องมีช่ออยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ รอยของการแต่งตะไบต่างๆถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ หล่อโบราณนั้นจะเป็นห่วงเชื่อมพี่น้องที่รักครับห่วงจะเป็นห่วงเชื่อม นี่ครับ ลักษณะของการหล่อนะครับด้านหน้าก็จะมีพื้นผิวที่ถ้าเราส่องดูเดี๋ยวจะลงกล้องนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าต้องเป็นผิวมะกรูดนะพี่น้องครับคือผิวเนี่ยจะต้องแบบ ไม่เรียบตึงจะต้องเป็นผิวที่ขรุขระผิวมะกรูด แล้วองค์ไหนที่มีลักษณะของคราบดินเบ้าที่ติดอยู่ก็จะถือว่าสวยงามมากยิ่งขึ้นเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะฮะ ถึงแม้จะเป็นการหล่อโบราณแต่ว่าพิมพ์ทรงความคมชัดนั้นจะต้องได้นะครับ ไม่ใช่เกิดจากการถอดพิมพ์นะถ้าการถอดพิมพ์แล้วความคมจะไม่มีมันจะเบลอพี่น้องที่รักครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องดู นะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ ผิวจะต้องเป็นผิวมะกรูดเห็นไหมพี่น้องครับ เป็นผิวมะกรูดไม่ว่าจะส่องลงตรงไหนนะครับผิวจะเป็นลักษณะขรุขระเป็นผิวมะกรูดพื้นนะครับหมายถึงผิวพื้นนะ นี่ครับ นี่ครับสิ่งแรกนะครับ สิ่งต่อมาถ้าหากว่ามีคราบดินเบ้าอะไรต่างๆที่ติดนี่ก็จะเป็นอะไรที่ดี อ่าสิ่งต่อมาเราก็จะดูความคมครับความคม ของเส้นสายต่างๆเห็นไหมครับ ความคม พระหล่อนะครับโบราณก็จะมีความคมของพระหล่อนะครับเห็นไหมครับ จะมีความตึงความคม ถ้าเป็นพระถอดพิมพ์เนี่ยมันจะมนลื่นพี่น้องครับมันจะมนลื่นมันจะไม่มีความคม จะขาดความคม เห็นครับอันนี้จะมีความคมมีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ มีมิตินะครับความลึกความชัด นะฮะ ปุ่มนี้ก็จะกลมเห็นไหมครับเนี่ยฮะมีความมิติความลึกความชัดนะครับ การแต่งตะไบข้างๆนะครับก็จะต้องชัดเจนเห็นไหมครับ มีการแต่งตะไบค่อนข้างหยาบนะฮะการเชื่อมหูเชื่อมเห็นไหมครับ เป็นลักษณะหูเชื่อม นะฮะการแต่งตะไบ การตัดช่อนี่ครับ ลักษณะของการตัดช่อ หรือแม้แต่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ต้องปรากฏลักษณะของความเก่าบางองค์ก็ยันนะฮะลงเขาเรียกว่าจาน บางองค์ก็ไม่ได้จานก็มีนะครับ นี่ครับงดงาม เอกลักษณ์ของเหรียญหล่อโบราณ